สวัสดีครับนะครับมาเจอเจอกันนะครับในคลิปที่สองของภาษคำศัพท์ภาษาเกาหลีนะครับวันนี้ผมจะนำคำศัพท์อะไรมาฝากกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วคำศัพท์ผ่านไปหนึ่งรอบนะครับหลายๆคนก็แหมท่องกันได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> จริงๆอยากให้คอมเมนต์นะครับมีคอมเมนต์มาบางครั้งผมอาจจะออกเสียงผิดสำเนียงผิดแต่ว่าในที่นี้ที่นั้นนะครับเรื่องของการอ่านการเขียนนะครับก็พยายามให้ถูกตามหลักไวยากรณ์แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนได้พลาดกันเนาะในเรื่องของคำศัพท์คำถามข้อตอบคำตอบต่างๆนะครับให้ตั้งใจทำให้รู้หลักเดี๋ยวไว้ผมมีบอกแนวข้อสอบสลับไปด้วยแล้วกันนะครับว่าออกแนวไหนบ้างนะครับจะได้แบบเออเห็นรูปเห็นข้อสอบปั๊บจะได้แนวเอ่อจะได้เขาเรียกว่าเดาไว้ถูกทางนะครับว่าใช่ไม่ใช่ส่วนคำถามนั้นค่อยไปดูอีกทีนึงนะครับว่าคำถามเนี้ยใช่หรือเปล่า นะครับเอาล่ะนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะลุยคำศัพท์เรื่องของสถานที่นะครับสถานที่มีอะไรบ้างนะครับเรื่องของการบอกตำแหน่งนะครับอ่ะเรื่องของสถานที่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ซังโซนะครับสถานที่ ยอกี ชอกี คอกี ออดี เฮซา ซามูชิล วาจังชิล ชิกตัง ชิป คีซุกซา เซทักโซ มิยงชิล มิยงชิล ชีจัง ชีจัง มาถือ มาถือ พยอนอุยจอม พยอนอุยจอม ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ต นะครับจบไปนั่นก็คือเรื่องของคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันให้เราได้เรียนรู้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อนะครับใน part สองนะครับของบทที่สองกันนะครับดูซิว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับทางหลังจากสถานที่ต่างๆเราเรียนรู้แล้วนะครับเรามาเรียนรู้เรื่องของสิ่งของกันนะครับว่ามีสิ่งของอะไรบ้างนะครับที่เราจะได้เรียนรู้กัน เพราะว่าสิ่งของต่างๆที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับมันก็ต้องมีแหละนะครับแต่เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าอะไรเรียกถูกต้องไหมนะครับลองดูแล้วกันเป็นการจำคำศัพท์ใครที่ ทราบคำศัพท์แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการทบทวนนะครับใครที่ยังไม่ทราบก็ลุยกันต่อไปนะครับให้แข่งกับตัวเองนะครับอย่าอย่าไปนึกแข่งกับใครนะครับให้แข่งกับตัวเองตัวเองทำได้ไหมจำได้ไหมก็ถือว่าอยู่ที่ตัวเรานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องของสิ่งของนะครับมูลกอลนะครับมูลกอลนะครับสิ่งของ นะครับ ยอนเซ ยอนเซ คาชุกซาจิน คาชุกซาจิน คาบัง คาบัง ชีกับ ชีกับ ยอกวัน ยอกวัน อูซัน อูซัน คออุล คออุล วาจางพม วาจางพม พิษ พิษ เฮออดรายอเฮออดรายอ แพแก่ แพแก่ อีบุล อีบุล นะครับนั่นก็คือคำศัพท์นะครับในหมวด ของสิ่งของนะครับอ่าใครจำได้บ้างเออมีหมวดไหนบ้างนะครับก็ลุยกันไปนะครับใครจำได้บ้างหมวดไหนบ้างคือที่เอารูปภาพขึ้นมาให้ดูเนี่ยมันจะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับคำอ่ากับกับข้อสอบได้ด้วย บางอันน่ะก็อาจจะเป็นรูปเก่าๆแต่ก็ความหมายไม่เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นรูปหวีเนี่ยอาจจะเป็นหวีรูปรูปถ่ายจริงหรืออาจจะเป็นรูปการ์ตูนรูปวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ความหมายมันไม่เหมือนเดิมความหมายมันก็คือรูปหวีนะครับภาษาเกาหลีก็ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับรูปภาพนี้ค่อนข้างที่สำคัญนะครับนำมาใช้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทบทวนบ่อยๆนะครับแล้วก็ท่องกันบ่อยๆนะครับคำว่าท่องเนี่ยก็คือท่องตามผมนี่แหละแต่ความหมายจะได้รู้ได้จำด้วยส่วนเรื่องของการเขียนนะครับแน่นอนเลยถ้าใครเรียนภาษาเกาหลีเบื้องต้นสี่คำไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าไม่จำเป็นจะต้องเขียนภาษาตัวนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราท่องภาษา คำอ่านที่ผมบอกนะครับ คุณก็จะทวนกลับคืนไปภาษาเกาหลีได้นะครับ แล้วก็คำแปลคุณก็ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วตั้งใจตั้งใจนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ ไว้จะเจอกันคลิปหน้าครับ จริงๆก็นั่งอัดเป็น part part ไปนี่แหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กี่ part เพราะว่าถ้ายาวเกินไปอ่ะกลัวทุกคนจะเบื่อ นะครับ ยาวเกินไปกลัวทุกคนจะเบื่อจะจำได้ไม่หมดเอาวันนี้เอาแค่นี้ผ่อนคลายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอเจอใหม่ก็รุ่นใหม่นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ